โอเคผมก็สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมสก้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว manaphy กันนะฮะเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมผ่านส่วนของ Playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปวิดีโอต่างก็สามารถกดได้เช่นกันนะครับเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยสำหรับ ไอ ดี นี้ครับก็เป็น ไอ ดี ของน้องๆทางบ้านเนาะก็ ผมก็จับเอา manaphy มารีวิวแล้วกันเพราะว่า เมื่อสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ก่อนนะครับมีน้องเขาอยากถามเกี่ยวกับเรื่อง manaphy นะครับคือ manaphy เนี่ยมันหาได้จากการ เขาเรียกนะ จับในเขตจับป่ะถ้าจะไม่ผิดนะเหมือนจับในเขตจับเนาะ หรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมนะครับถึงไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะสำหรับ manaphy นะครับก็เป็นโปเกมอนธาตุน้ำนะฮะก็วิวัฒนาการร่างมาจากร่างเล็กตรงนี้นะครับ ก็เป็นร่างสองโอเคไหม พลังรวมของ manaphy เนี่ยนะครับก็อยู่ที่หกร้อยแปดสิบห้านะฮะ หลักๆเนี่ย stat ของเขาก็จะเน้นไปทางด้านเลือดนะครับตัวนี้เป็นโปเกมอนโจมตีสายเวทนะครับมีพลังโจมตีเวทอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่กายภาพเก้าสิบสามป้องกันกายภาพหนึ่งร้อยสิบหกป้องกันเวทหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้วก็ speed เก้าสิบเก้าเนาะตรงนี้ อ่ะ โอเคสำหรับโปเกมอนที่โจมตีสายเวทเนี่ยนะครับก็แนะนำให้เป็นนิสัยพวกโบราณอะไรพวกนี้นะครับส่วนคุณสมบัติเนี่ยนะครับก็ ในส่วนคุณสมบัติก็ตรงนี้นะฮะ มันมีให้เลือกแค่ห้าอันนะครับก็จะมีในส่วนของอ่าเพิ่มพลังโจมตีกายภาพพิเศษพลังป้องกันลดนะครับอันนี้ไม่ถูกโจมตีนะครับกายภาพและเวทนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเมื่อเข้าสู่ อ่าการต่อสู้จะลดพลังโจมตีกายภาพต่อเนื่องสามรอบอะไรเงี้ยเพิ่มพลัง ให้กับกลุ่ม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะอันเนี้ยถามว่าเลือกยากไหมเลือกยากเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นผมผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ Holy Body แล้วกัน โอเคนะครับ แล้วถัดไปนะครับเรามาดูเรื่องระบบความสัมพันธ์นะฮะก็ระบบความสัมพันธ์ของน้อง manaphy เนี่ยนะครับก็จับกับวันได้สี่ตัวก็มีจับกับเกราดอสหนึ่งตัว นะครับเกราดอสให้พลังโจมตีเวทนะครับ Special Attack เนาะ แล้วก็เจ้าไฟเออร์นะครับ นกไฟของเรานะฮะให้เป็นเลือดนะครับผม แล้วก็นี่ครับเรคอซ่านะฮะเรคอซ่านะครับให้เป็นในส่วนของพลังโจมตีเวทนะเวทสอง เลือดหนึ่งสุดท้ายครับดาร์กไลนะฮะให้เป็น speed ก็ได้ stat อยู่สามส่วนเลยนะได้ทั้งพลังโจมตีนะครับแล้วก็ได้เลือดนะใช่ปะ ได้เลือดนะได้เลือด ได้เลือด speed แล้วก็พลังโจมตีเนาะประมาณนี้นะครับในส่วนของอุปกรณ์แน่นอนครับโปเกมอนธาตุน้ำอย่าง manaphy ก็ใส่สร้อยหยดน้ำดีที่สุดแล้วนะฮะ ก็สวมใส่สร้อยหยดน้ำไปนะฮะก็ เป็นผลดีที่สุดแล้วนะครับผมตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราใส่สร้อยหยดน้ำไปก่อนปึ้งหนึ่งอันแล้วก็ อ่าในส่วนของสร้อยหยดน้ำครับมันจะเพิ่มพลังโจมตีในส่วนของธาตุน้ำนะ ก็ถ้าเป็นบวกเก้าก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกล่อง Blessing เนี่ยนะครับก็หลักๆก็ Manaphy เนี่ยนะครับใส่เป็นสีเขียวนะครับผมกันสถานะผิดปกติ ก็ถ้าตีบวกได้เยอะเท่าอุปกรณ์ เครื่องไออุปกรณ์ถือที่เป็นสร้อยหยดน้ำก็จะดีมากนะฮะ ในส่วนของริบบิ้นเนาะก็สามารถหาริบบิ้นมาใส่ได้นะครับ จริงๆใส่ริบบิ้นอะไรก็ได้นะครับ เป็นริบบิ้นสายธรรมดาเลยนะครับ ไม่ต้องเป็นสาย damage เพราะตัวนี้ไม่ได้มี damage อะไรนะ เราไปดูกันอีกทีนึง ในส่วนของ ค่าความสนิท นะครับ คะแนนผูกพันเนี่ยก็อัปเกรดนะครับ ในส่วนของตามเลเวลเลย ก็เบื้องต้นก็คือ อ่าเก้าสิบนะฮะ อัพตรงนี้ได้ เก้าสิบ ก่อนนะครับ มันจะปลดคะแนนผูกพันแล้วเราก็ใช้กล่องทำลายนะครับ เพิ่มพลังโจมตีให้กับมันอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ skill กันบ้าง อ่ะเรามาส่อง skill กันนะครับ ก็อย่ามาเริ่มกันที่ skill ติดตัวนะ ก็จะเป็นอ่า Moist Body นะครับผม skill นี้จะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันของ Manaphy ครับ ทั้งกายภาพและเวท ขึ้นอยู่กับว่าเรา บวกนะครับเลเวลได้แค่ไหนนะครับ ถ้ายิ่งบวกร้อยมันจะได้แต้มเยอะขึ้น โอเคไหมฮะ ต่อมาครับ skill ที่หนึ่งนะครับเป็น Health Bell นะฮะ skill นี้ก็จะเป็นการนะครับสั่นร่างกายนะครับ ส่งเสียงกระดิ่งรักษาฝ่ายเราทั้งหมดนะครับ ตามค่า เอส พี นะครับของอ่ะ เขาบอกว่าอะไรนะ ส่งส่งเสียงกระดิ่งรักษาฝ่ายเราทั้งหมดตามค่าพลัง เอส พี ของการโจมตีเวทของตัวเองนะครับ และปลดผลควบคุมและ buff ด้านลบ ก็คืออันดับแรกคือง่ายๆเลยก็คือล้าง buff อะแหละนะครับ ล้าง debuff ต่างๆของทีมเราทั้งหมดทุกตัว แล้วก็มีการฮิวเลือดนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนครับ ถ้า skill ออกมาประมาณนี้นะครับ น้องก็คือกึ่งสาย sup แน่นอนนะฮะอืมแล้วก็ skill โจมตีท่าถัดไปนะครับจะเป็น Water Pulse นะฮะ Water Pulse เนี่ยจะเป็นการนะครับอ่าปล่อยพลังน้ำนะครับ ใส่เป้าหมายนะครับ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้เป้าหมายติดสับสน จะเป็นเป้าหมายเดียวนะครับ damage ไม่ค่อยแรงนะครับ สามสิบ เท่านั้นเองนะฮะ ต่อมาเป็น Bubble Beam นะฮะ Bubble Beam นะครับ เป็น skill โจมตีธาตุน้ำเช่นกัน damage เดี่ยวอยู่ที่ สี่สิบห้า skill นี้ สามสิบ skill นี้ สี่สิบห้า skill นี้แรงกว่าก็จริง แต่ไม่ได้มี debuff skill นี้มี debuff ก็คือทำให้เป้าหมายสับสนเนาะ Ultimate เป็น Surfing นะฮะ ก็สร้างความเสียหายนะครับ ในส่วนของธาตุน้ำ ปล่อยคลื่นยักษ์ใส่เป้าหมายทั้งหมด damage กลุ่มอยู่ที่ ห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นเนี่ย skill หลักๆของ Manaphy คือน้ำทั้งหมดนะฮะ ไม่ต้องสืบเลยนะครับว่าอุปกรณ์แน่นอนครับ ก็ต้องใส่เป็นสร้อยหยดน้ำแน่ๆนะครับ แล้วก็มี skill รักษาเพื่อนอีกหนึ่ง skill นั่นเอง ในส่วนของ skill ลึกลับนะครับ ก็จะมีใส่พวกโลมาตะครับ ต้านทานป้องกันลดพลังโจมตีเวทของเป้าหมายนะครับ ป้องกันป้องกันใส่ไปเลยนะครับ พลังโจมตีไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าไม่ได้มีผลอะไร แล้วก็มีเด้งเลือดนะครับ speed up อย่างเงี้ยใส่ได้ สังเคราะห์แสงก็ไม่ต้องใส่ครับ ไม่ไม่ไม่ได้มีผลอะไร หลักๆก็จะประมาณนี้ แล้วก็ ที่เหลือก็เป็นพวก speed นะครับ ความเร็วต่างๆนะครับ สามารถใส่ support ก็ได้ บำบัดดอกไม้อะไรพวกเนี้ย ก็สามารถใส่ได้นะครับผม ในส่วนของเครื่องประดับนะฮะก็ basic basic เลยก็ใส่เป็นพวกเซตประดับ Supreme นะครับคลาสสิกสุดแล้วใส่ Supreme พอนะครับสำหรับ Manaphy ไม่ต้องใส่อะไรมากมายแค่ Supreme ก็พอ Supreme เนี่ยสามารถใส่ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะฮะ Supreme ก็จะมีทั้งพลังโจมตีป้องกันเลือด critical เป็นประดับสมดุลนั่นแหละประมาณนี้ นะฮะ แล้วก็ตีบวกเยอะๆนะครับตีบวกเยอะๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของยีนนะครับยีนอำนาจอัพให้เต็มนะครับอ่ะเราไปดู skill ยีนของ Manaphy กัน skill ยีนของ Manaphy ก็คือนะครับเพิ่มผล heal ทั้งทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะถ้ามองจากตรงนี้แล้วเนี่ย คือทำไมผมถึงบอกว่า Manaphy ไม่ใช่สาย sup ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าสาย sup ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องดูอย่างเซอร์บีครับมีพลังโจมตีแค่ท่าเดียวที่เหลือ support หมดเลยทุกท่า skill มีสี่ท่า โจมตีท่าเดียว support สามอันนี้เขาเรียกว่าสาย sup แต่เนี่ย Manaphy เนี่ยเขามี skill โจมตีนะครับทั้งหมดเลยเนี่ยสามท่านะฮะ รวม ultimate ด้วยมี skill sup แค่ท่าเดียวผมก็เลยบอกว่ามันเป็นกึ่ง sup นะโอเคนี่เข้าใจตรงกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไป อ่าลอง skill กันนิดนึงนะครับ อ่ะก็เอา Manaphy เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองสู้กันดูผมก็ไม่รู้จะสู้ใครดีนะเดี๋ยวไปหาคู่ต่อสู้ก่อนนะครับพลังเจ็ดล้านสองนะครับผมอันนี้เป็น ไอ ดี ที่เก่งแล้วนะ เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ขอเช็ค skill นิดนึงนะฮะ อ่ะสำหรับอันนี้น้องคนนี้ก็ถือว่าเก่งใช้ได้เลยนะครับนี่แค่เอา Manaphy มาเล่นเฉยๆนะครับอ่ะเรามาดู skill Manaphy กันผมอยากรีวิวอยู่ผมไม่เคยรีวิว Manaphy เลยนะฮะอ่ะ skill Manaphy ก็ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มนะครับในส่วนของอ่าปลด debuff อันนี้ยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้มีผลอะไรนะครับ รอให้โดน debuff ก่อน ค่อยใช้ ก็จะเป็นท่าพ่น bubble ธรรมดาแหละไม่มีอะไรมากนะครับ อ่ะโอเคนั้นเดี๋ยวเรา ตีตัวนี้ก่อน อืมโอเค ไหนกดบริเวณแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคเราก็มาใช้ท่า buff บ้าง เห็นไหมครับมันเพิ่มหูหิวเลือดทีเป็นแสนนะครับ skill ก็มานี่ลองใช้ ultimate ดูก่อนนะ ultimate ก็จะเป็น skill น้ำนะครับ นี่เราเสียเปรียบนะฮะแต่ว่าคือของเขาสามตัวรวมกันน่าจะตัวประมาณห้าล้านของเราตัวหนึ่งเจ็ดล้านเราก็ได้เปรียบนิดหน่อยนะฮะแต่ว่า ตอนแรกผมจะสู้กับโปเกมอนที่พลังประมาณยี่สิบล้านแต่มันไม่มีครับมันมีตัวตัวสิบสาม สิบกว่า ก็ถือว่าโล่เกาะนะครับของ Manaphy ยังถือว่าถึกอยู่นะใช้ได้นะครับอืม ก็ยังต้านทานพวกพลังห้าล้านอะไรพวกนี้ได้นะ แต่ว่าพลังโจมตีของเขามันไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะคิวเป้าหมายก็จะยากนิดนึง นะครับแต่ถามว่ามันมีโอกาสทำได้ไหมทำได้อยู่แล้วนะฮะอ่ะผมเร่ง speed เลยแล้วกัน อ่ะผมต้องเคลียร์ นี้ก่อนอ่ะฮิวก่อนเห็นไหมฮิวที่หกเจ็ดแสน ก็โล่ยังไม่แตกนะครับยังโล่ยังยังได้อยู่นะฮะแต่เราอาจจะตีเขายากนะครับ เพราะว่าโล่เขาค่อนข้างหนาพอสมควรเลย เขามีตัว buff ด้วยไง อืม เดี๋ยวผมจะตีตรงนี้ดูครับ เนี่ยมันเราก็ถึกพอสมควรนะครับ เราก็ถึกพอควรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะไปเล่นกันในทีมก็ต้องเอา manaphy ไปเล่น ไปเปิดเลือดเปิดอะไรให้ได้นะครับนะเราก็เอาลงยาก เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับนี่แหละ มันคือเหตุผลที่ทำไมถึงไม่ค่อยมีคนใช้กันนะครับ เพราะว่า damage เขาไม่เยอะนะครับ อันนี้ให้ดูเลยนะครับ ให้ดูกันแบบจริงๆ เฮ้ย นี่ขนาด อ่า อยู่ใน ไอ ดี ตัวละครที่พลังหลายล้านนะครับ speed ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ตั้ง หกหมื่น กว่านะฮะ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำ damage เป้าหมายฝั่งตรงข้ามลงได้ เนื่องจากอะไรอ่ะ เนื่องจากเนี่ยฝั่งตรงข้ามเป็นธาตุไฟ เราก็ถามว่าเราตีได้ไหม เราก็ตีได้แหละนะครับ นี่เราไม่โดนเรคอซ่าเล่นก็บุญแล้วนะ เอ้ยไม่ เรคอซ่ากับตัว อ่า ยูโนวาเล่นให้ก็บุญแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามเขาก็มีโล่พอสมควร นี่แหละ นี่คือเหตุผลที่ไม่ค่อยมีใครนิยมเล่นตัวนี้กัน เพราะว่า damage เขาค่อนข้างต่ำนิดนึง แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะครับ เล่นต้นเกมอย่างเดียวไอ้พวกเนี้ยนะครับ ตัวธรรมดานะครับ โอเคผมเก็บเจ้าโฮโอไปแล้วหนึ่งตัว เราต้องใช้จังหวะตอนที่เราเปิดโล่ครับ แล้วจังหวะที่ตอนนี้โฮโอไปแล้วก็น่าจะยังพอมีโอกาสที่เราจะตีได้ อ่ะ เนี่ยพอทำลายโล่มาให้ได้ก่อน เดี๋ยวก็มีล้างสถานะนะครับ ก็ยังถือว่าได้อยู่นะ อ่ะ เราก็ไม่ยอมเหมือนกัน เห็นไหมครับ เราก็พอได้ แต่นี่คือ ไอ ดี พลังโดยรวมเขาเยอะอยู่แล้ว หมายถึงพลังรวมนะฮะ ของพวกที่เขาเก็บสะสมมามันเยอะอยู่แล้ว ไอ้พวกนี้มันอาจจะตีเราไม่เข้าเพราะว่าพลังมันตัวละห้าล้าน ของเรามันตัวละเจ็ดล้านนะครับ แต่ผมแค่ให้เข้ามาดูเฉยๆ เพราะว่า skill โจมตีของ manaphy ก็ไม่ได้เปรียบเลยนะ เห็นไหม ก็สู้กันแบบ ถือถ้าถ้าสู้กันแบบไม่ได้เปรียบเงี้ย มันพลังมันก็สูสีกันถูกไหมฮะ อืม ก็จะตียูโนวายากนิดนึง แต่ผมก็ไม่ตาย เอาง่ายไหม ผมก็ไม่ตายเหมือนกัน นะ เปิดโล่ไป เนี่ยผมก็ไม่ไม่ตายเหมือนกัน อันนี้ก็คือข้อดีของมันนะครับ เราก็ตายยากพอสมควร เพราะเราก็มีล้างสถานะเหมือนกัน แต่เราจะเสียเปรียบเรื่อง skill ชนะธาตุแพ้ธาตุเท่านั้นเองนะครับ เราจะได้เปรียบแค่โฮโอตัวเดียวเท่านั้น เพราะว่าเขาเป็นธาตุไฟนะครับผม อ่ะ ให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็น้องไม่ได้เก่งมากนะครับ พลังก็ไม่ได้สูงนะครับ ก็ให้ดูแค่ skill คร่าวๆเท่านั้นนะครับ ว่าเป็นประมาณนี้นะฮะ อ่ะโอเคครับผมก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ นี่ครับ ตูมเรียบร้อยถึงเวลาแล้ว นี่ครับ ก็จะดึงยากกันนิดนึงนะฮะ